สวัสดีค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมานะคะ พวกเราสาวไทยในอรัญญานะคะ ชนกลุ่มน้อยเราก็นัดรวมตัวกันปิคนิคกันนอกสถานที่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานที่แคมปิ้งแล้วก็ปิคนิคนะคะ เขาจะจัดไว้เป็นส่วนสัดส่วนต่างหาก ตรงนี้เราจะอยู่ตรงที่ปิคนิคกัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะเป็นในส่วนของแคมปิ้งนะคะ พวกที่เอาเต็นท์เอาพวกรถแคมปิ้งมาตั้งอยู่นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นมีบริการในด้านห้องพักที่พักตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะตรงที่เป็นหลังคาค่ะ ไกลๆ แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีทะเลให้เล่นด้วยนะคะ ช่วงที่เราเล่นช่วงที่เราไปอ่ะยังจะเป็นช่วงสปริงนะคะ ซึ่งอีแม่ก็คิดว่าอากาศมันยังหนาวอยู่น้องน่าจะไม่ได้เล่นน้ำนะคะ แต่พอไปถึงนะคะ เนื่องจากพี่ๆนะคะเขาเล่นกันเด็กๆก็อยากเล่นสิคะ แก๊งสามสาวของเราก็อีแม่ก็เลยจัดให้เล่นดีนะคะ ที่นึกเผื่อว่าเอ้ยเผื่อน้องจะไปเอาเท้าจุ่มน้ำอะไรเราก็เตรียมเสื้อผ้าไปด้วยนะคะ และแล้วก็เป็นอย่างที่คิดค่ะ ห้ามไม่ได้เลย เพราะว่าอากาศตรงนี้มันก็ร้อนนะคะ ก็เลยให้น้องเล่นน้ำกันซะหน่อยนะคะสามสาว แล้วก็พอขึ้นไปข้างบนเราต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ เพราะว่าข้างบนจะลมแรงมากนะคะ สังเกตได้ว่าผู้ใหญ่ก็ยังต้องใส่แจ็คเก็ตกันอยู่นะคะ เราก็เลยได้พาน้องเล่นน้ำแค่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็พาขึ้นไปข้างบนไปเตรียมอาหารทานกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าอาหารเราจะมีอะไรบ้างนะคะ
ไอ้เจ้าในเหลียวมันอันนั้นกว่า
เราทำไก่เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านนะคะ
ใจดี
อะไรคะ อ๋อ ไม่ขีดอยู่นะมันผู้ขับมอเตอร์ไซค์บ่
ขับมอเตอร์ไซค์หัวใส่ลง
เอา
นี่เด้ไฟแช็ก
แม่นบ่โอ้โอเคโอเค อยู่นี่พี่
มันเป็นรสหวานน่ะนะกาแฟเพิ่นกิน
เด็กหน่อยสองคนนี่แบ่งกันดิ
นางที่ต้น แฟนก็ลืมเอาออกมาอยู่ในถุงเอาออกมาแล้ววันนี้มาล้างมาแล้วโอ้เมนูยำ
พอแล้วสิพักผ่อน <laughs> นี่คือน้ำส้มตำเนาะอะไรคะลูกจะเอาอะไรถุงเท้า
ซามิล่าไปไหนอ่ะซามิล่าก็เตียกหัวแต่ลูก
นี่ล่ะอยากเล่นมันบ่ลูก
ฮาสตาโซนละฮาสตาฮะอุชิกอาบีบัก
วันละนิดจิตแจ่มใสนะลูกนะ
สองสามเอลซ่าอยู่ไหน
อ้าวเหรอไม่เห็น
โอ้ยเดี๋ยวมันตกตรงนี้ลูกไปหลบซามิล่าออกจากตรงนี้ลูกเนี่ย
น้ำเสียงนองนะคะ
ปูเนี่ยมันตาย
โอ้น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่พ่ออยู่
พี่ยัดออกลูกไปเอลซ่าอยู่ไหนล่ะเอลซ่ามันเตะอยู่นี่ไปไหนแล้วล่ะ
อย่าซิดใส่กันก็พอ
เอางนไงเอลซ่าเออ อ๋อซามิลามันถามหาพี่เอเชียเอลซ่าโทบอยู่ไหนวะซ่า ไอชื่อเอาแล้ว ต้องหัน
มันยาวไปแม่นะ จะปาดหน่อยสิ
เราแบบลูกทุ่งมาเลย
ห่อมีดไปเรียบร้อยแล้วคิดว่ายังไง
ยาวไปนะ
ไม่ห่อมีดไว้แล้วไงขี้เกียจเอาออกมา แม่
บอเราเอินไปแล้วก็บ่
อ๋อเพราะว่าเพิ่นกินเบียร์แล้ววันมา
บอมือเราสิกินข้าวเช้าเราคืออาหารเช้า
อ๋อคือยามมันแรงอย่างเดียวเลย
แล้วก็ย่ามแรงเลย
เราเห็นไอเอ็ม
คือคนอันอิฟตานี่เนาะ คือคนแบบงดกินเขาเลย
เกี่ยวของตัวเองเด้อ
เอาโทรศัพท์อยู่ <laughs> เป็นกักเนาะ
เอาใครเอาแก้วเอาอะไรอะไรยังไงซื้อเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนดีกว่า
พี่ส้มนั่งทางนู้นสินะเอาไหมจานน้อยเนี่ย
อยากได้น้ำเย็นกับบอกเด้อ
ทางนี้ให้ต้องการน้
ทางกินน้ำซื่อๆบ่ได้ชีวิตเดือดร้อน
น้ำเย็นวะติ
น้ำเย็น
ปิด
หนาววันใดก็กินน้ำเย็นที่เก่า
ำเอาถอดมันสิค่ายเครื่อง
จานน้อยไป มีช้อนไหมล่ะพี่ส้มอ่ะอ๋อโอเคกระแตมีช้อนบ่ล่ะ
แต่มีสอนแต่ให้ลูกใส่เบิดแล้ว
อ๋อมีแต่ช้อน
ซ่อนสอมบ่แต่เอาซ่อนสอมแต่มาเลยเด้
พี่มีแต่ช้อนหน่อยกับช้อนใหญ่ของพี่แค่นั้นนะ
ซ่อนสอมแต่ให้ได้หน่อยใส่เบิดหรอ
อยู่ใส่บุกของเด็กหน่อย
เออเข้าไปถิ่มใส่เบิดหรอ
ได้แล้ว
ค่ะ
แป้งโคกใหม่ ของกระ
มีสอมเฮากับสิ
สามสาวอีกกอดข้อกันไปซ้ายน่ะนะ
ใส่
ควรน่ะเพิ่นน่ะกระซิบกระซาบ
เดี๋ยวนะพี่เส้นเอาอย่างนี้ทางนั้นของพี่ส้มกับพี่จะได้ใกล้ๆยำ
คือว่าเอาอันหมูอันไก่ย่อของอันกระแตใส่น้ำเนี่ยยำมาม่าแม่เอ้ย
ไก่ย่อ
นี่แม่คือว่าใส่ยำมาม่าน้ำเนี่ย
เอา
เอาใส่ตำฮุ่งเนี่ยเอาตำ
เอาวางใส่ตำหุ้งก็ได้มันมีน้ำหลายแมน
พี่น้องแมว
โอ้ยเนาะ
เห็นบ่เฮ็ดมาอย่างดีลืมซ้ำอันนี้ก็มันเป็นกล่องกัน
เสียใจเด้
งาน
ป้ากินแค่สี่คนเดี๋ยวนี้มึงในกับเขาวมัน
เลี้ยงเบิดหมู่บ้าน
งานไม่ใหญ่แน่นะวี
เบิ่งแล้วมีแต่ของเผ็ดๆทั้งนั้นเลย
เออ
เผ็ดเผ็ด
มีแต่อันนี้ก็เกือบใหม่
ไปสาว
เอาแบ่งเหนียวบานี่โจกเอาเหนียวบานี่ยัดมาป่านนี้ยังเอาลวด
เออ
อ่ะ
เอาใส่
อ้อมวงเด้อใจหลอบวง
เขากินกาแฟ
ยังวะ
ก็ยังว่าสี่คนสินี่แม่
โอ้คนเหนียวใส่เป็นสันๆแบบนี้บ่มันออกมาเป็นอัน
พี่ยัดเอาไง พี่ยัดเป็นอันเทียละสั้นเทียละสั้นเพราะว่าต้องกดเอานะ ถ้าใส่เทียเดียวบ่ได้
กล้องขาวหน่อยขาแม่
เบิ่งกล้องหน่อยๆนี่โลนึงพุ่นเด้อสิบอกให้
แม่ว่า แม่ว่าก้อนเขาหน่อยค่ะแม่
ได้แล้วค่ะได้แล้ว เด็กหน่อยกินไปตั้งว่าหลายเอาคิดเบิ่งกระแตยัดเต็มฟ้าสวนมุกคุย
เด้เขากินหลายยินบ่
โอ้ยพี่ไอวี่กินเก่งก็โมพี่ไอ
เป็นไงนะ
เด้อ
วี่นั่น
พี่เห็นลิปพี่วี่ยังอ่ะ
โอ้ย
กินเก่งกว่าแม่อีก
กินเก่งแหละเป็นตาไม่แห้ง
มันไม่อ้วน เนี่ยเดี๋ยวคุณดูนะไปเล่นน้ำเดี๋ยวขึ้นมาได้หิวอีกรอบ
มุมนั่งแบบอย่างนี้นะ
ดีแล้วแหละ ไม่เป็นไรลูกมีกิน
นี่ไก่อยู่นี่นะใครชอบอะไร
เออน่ะเดี๋ยวกินเอานะเดี๋ยวก็จะรู้ว่าของใคร
ยื่นเอาเด้อ ไหน เ
เค็ม
นี่หยัง
ไก่อันนี้เค็มเหรอ
ไก่แป้ง
ไก่แป้งเค็มเหรอ
อันนี้แป้งสั่งมาจากร้าน
อ๋อเหรอ ขอแป้งนั้นใช่ไหม
ทางนี้บ่รู้เด้อบัดนี้ของไผเป็นของไผ
โอ้ย อันนี้ไม่เค็ม
ถ้าอันนั้นน่าจะเป็นของพี่
เหรอ
บางอัน
เออเพราะว่ามันมีปีกเล็กกับไอ้นั่นที่หั่น
สงสัยเขา แต่ร้านนี้จะหมักอร่อยนะพี่
อืม
หอ
เจนแต่เขาหมักอร่อย
เข้มข้นเนี่ย
อืมแม่นอยู่
โอ้ยแต่มีตัวกับมันนางไก่กับเขาเนาะถูเขาเรียกตน
ก็บ่นั่น
สงสาร
เมื่อพี่อีเพิ่นไปเรียนกับเด็กหน่อยทางไหนเนาะ
อืม
ไปจีบลูกผู้อื่นเหรอ
พี่เจนว่าแม่นลูกไส้เพิ่นสิเมียนอกสมรส <laughs> ลูกนอกสมรสแหม ไปเรียน
อะไร
เพิ่นน่ะแซ่บ
อร่อยเหรอ
เผ็ดใช่ไหม
อันนี้นี่แบบ
เอาปลามาใส่ข้าวเหนียวตักส้มตำมาคุยกันนะ
เห็นไหม
ที่ระเบิดที่ระเบิด
มาล่า อย่างนี้เผ็ดไปเจอเผ็ด
เอาเก็บไว้กินกับ
เผ็ดแต่ก็ไม่เผ็ดนานหรอกพี่ส้มเผ็ดแป๊บเดียวแป้งว่า
อะไรนะ มาม่าก็ได้พี่ส้ม อืม
เอาไปนะ เย็นเอาเด้อ โอ้ยกินหลายแฉะเฮ้าแหม่ ขนาดปิคนิคเด้เนี่ยถ้ากินอยู่บ้านพี่เน่งบอกว่ามาอยู่ซี่มือเมนูยังไม่ครบเลยพี่เน่งจะกลับไปทำไปไหนล่ะวันนี้พี่เน่งบอกว่าโอ้ยตายตายตาย
มันไปเร็วมากเลย
น้องชอบเนี่ยไม่แล้วไม่แล้ว ต้องอย่างนี้นะ อย่างนี้ยังไม่อยู่เอายกไม่ต้องวาง
มันแค่ให้มันดูมีเงา
Ateş olması lazım onun ya. Bu çok sıcak geliyor.
เปลี่ยนไหม
มองไม่เห็น
Dilini yakma.
อันนี้ไหม้ไปไหมอ่ะ
มันไม่ไปค่ะ
มะเร็ง มะเร็งถามหาไหมอันเนี้ย
ก็ประมาณในนี้ค่ะ มันดูมีเคลือบแล้วแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะเนี่ย
เนาะใช่ไหม
ไม่ก็เอาออกสิไม่ก็เอาออก
โอ้เป็นสีไอ้นี่เลยอ่ะสีเหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ
ต้องอย่างนั้นนะถ้าเอาเหลือง
นี่ค่ะเอาขึ้นแบบนี้เหมือน
เออ
Karamel karamel.
เออคาราเมลเออคาราเมล
ๆอันนี้นี่อันนี้ลูกอ่ะ อันนี้เอาออกไปมันไหมอันนี้ไม่ไหม
เออเออ
อันนี้อร่อย
อร่อย
โอ้
คาราเมล
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้ว เอาไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ของหนูนะ อันนี้ของใคร
ไม่เป็นไรแต่มันแกะอันนี้ไงลูกมันไหม้ปลั๊กแล้วเอาออก
น้องของน้องอะของน้อง
อันนี้เอาไอ้ใหม่เอาใหม่
ร้อนนะลูกรอก่อนร้อนก่อน
ให้หนูเขาก่อน
ของหนูของหนู Bak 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 sıcak mı kızım?
Üfle de ye.
Anne balon olmuş bu.
Sıcak mı?
Baba anne balon olmuş.
Sen ha sıcak değil. Ye. Sıcak mı Senin?
Sıcak değildir o kadar ya. Isır hadi.
พ่อเรียกละเรียกแป๊บหนึ่ง
Seni çok seviyor. Bu mu? Bu mu?
ระวังล้มนะลูก ไหนไหนไหนแม่ดูพ่อดิ โฟกัสดิ
Bu mu? O bu mu?